No, no, I, I get up, no, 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 I, I get up, no, no, can't deny it. No, no, I, I get up, no, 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 I, I get up.
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Mitsubishi Motor Laos นะคะ ตอนนี้อาจารย์หน่อยจะพาไปพบกับรายการต้นกล้าธุรกิจของเรานะคะ เป็นต้นกล้า SME ที่จะพาไปพบผู้ประกอบการ แล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจในสปป.ลาวนะคะ วันนี้เราต้องขอบคุณ Mitsubishi นะคะ Mitsubishi Triton นะคะที่สปอนเซอร์รถให้เราเพื่อที่จะพาเราไปพบกับผู้ประกอบการในสปป.ลาวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำซวงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นทางด่วน แล้วเราไปดูว่าทางด่วนเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปกันไปดูกัน อ่าตอนนี้อาจารย์หน่อยนะคะขับมิตซูไตรตันมาถึงที่ยอดช่วงแดนเนรมิตแล้วนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสนุกมากสุดยอดนะคะ ขึ้นทางด่วนมาแล้วก็มาลงที่บ้านบัวนะคะ ออกจากบ้านบัวประมาณ สอง กิโลเมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ยอดช่วงไตรตันสุดยอดมากจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถเขาสมรรถภาพดีมากนุ่มนวลแล้วก็ต่อให้ทางเป็นขรุขระยังไงเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะแล้วก็ขับได้เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่จะสวยงามแล้วก็เป็นดินแดนเนรมิตแห่งใหม่สำหรับแขวงเวียงจันทน์อย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในสวยมากไปดูกันค่ะนะเดี๋ยวไปดูกันค่ะค่ะ ตอนนี้อาจารย์หน่อยอยู่กับฝ่ายการตลาดของยอดช่วงแดนเนรมิตนะคะ น้องกองแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวดีค่ะ เดี๋ยวช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวตรงไหนบ้างที่เราจะไปเที่ยวได้ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น signature ของร้านหรือว่าเป็นจุดที่สวยงามที่จะพาเราไปเที่ยวไหนลองลองพาเราไปหน่อยสิ
โดยเดี๋ยวก็เบื้องต้นตอนเช้าเนาะของตื่นเช้ามาก็จะมีอันน่ะหมอกแล้วก็จะมีอันน่ะจุดที่ว่าเป็นจุดเด่นเนาะตอนเช้าจะมีนกที่ว่ามันตื่นนอน อยู่อันน่ะแคมต้นวิกเนาะจะมีอันน่ะจะเห็นดังภาพนี้เนาะจะมีต้นวิกด้านหลังหั้นจะมีตัวนกจับอยู่เนาะและในหนองก็จะมีปลาที่ว่าเลี้ยงไว้ได้ประมาณ สิบห้า ปีแล้วเนาะยังบ่ได้ดูดจักเทื่อมีปลาตัวใหญ่จำนวนหลายแล้วก็อ่าต้นวิกที่ว่าเอาไว้ให้นกนอนหั้นตอนแลงมันจะมานอนทุกมื้อเนาะ
เป็นนกอะไรคะ
นอนอันน่ะเป็นนกยางขาวเนาะ
อ๋อ
จำนวนอันน่ะหลายหลายหมื่นโตเนาะ
หลายหมื่นตัวเลยเหรอคะ
โดยแม่นละ
โอ้ มีกระนกยางขาว
และ จะมีอันน่ะอ่าแพกลางน้ำเนาะจะลงไปด้านลุ่มจะมีแพกลางน้ำอ่าซึ่งจะเป็นบ่อนเกลือปลาเนาะมีปลาที่ว่าเป็นวางสงวนที่บริษัทเราอนุรักษ์ไว้แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมาเกลือปลาเนาะ
อืม อืม อืม
และจะมีอันน่ะบ่อนให้อาหารนกกระจอกเทศเนาะซึ่งนกกระจอกเทศจะมีอยู่ประมาณแปดโตเนาะ
อื
ซึ่งตอนนี้มันก็ออกไข่แล้วก็เอาไปฟักได้
ม
สองสามโตแล้ว
โอ้มีตอนนี้มีลูกนกกระจอกเทศหรือยังโอ้เดี๋ยวเราไปดู
จะได้ แม่นละ กำลังฟักออกมาเพื่อจะเอามามาเลี้ยงใหม่เนาะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีจุดอีกจุดเกลือปลาอีกหนองหนึ่งเนาะ
อ่า
จะเป็นอันน่ะจุดที่สี่เนาะจุดเกลือปลา
อืม
จะมีจะจะอันน่ะอยู่ด้านนั้นเนาะ
อืม
ซึ่งจะมีปลาปลานิลคำเนาะเพิ่นเอิ้นปลานิลคำ
ค่ะ
ก็เป็นบ่อนเกลือปลาแล้วก็จะมีอันน่ะเรือนำเที่ยวสำหรับอ่านักท่องเที่ยวที่ว่าอยากขี่เรือเลาะชมธรรมชาติก็จะจะมีเนาะ
อ่า อืม
นอกนั้นก็ยังมีอันน่ะเป็นเกาะส่วนตัว
อืม
ที่ว่าในใกล้จะฮอดนี่ก็แม่นปีใหม่เนาะสามารถเอ่อกางเต็นท์นอนได้เนาะเราก็รองรับรองรับอยู่ประมาณสิบ สิบเต็นท์เนาะเราจะมีเรือไปส่งแล้วก็จะมีพนักงานไว้คอยบริการ
ใช่
เจ้า
ปิ้งไก่ทาปลาแดกใช่ไหม
ปิ้งไก่ เจ้า
ไหนอันนี้อันนี้เชฟทำเองใช่ไหมคะโอ้น่ากินอาจารย์หน่อยชอบกินเครื่องในขอจับเครื่องในกัน <laughs> เนี่ยลองชิมดูนะอันนี้เป็นเชฟออสใช่ไหมคะประจำอยู่ที่นี่
แม่นละเจ้า เจ้าแม่นละ
กี่ปีแล้วครับอ่าประสบการณ์ในการเป็นพ่อครัว
ประมาณสิบกว่าปีแล้วเจ้า
สิบกว่าปีโหฝีมือตั้งเลิศเลิศได้ข่าวว่าเชฟออสไปอยู่ไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ แม่นละ
เออไปอยู่ไทยด้วย
เคยไปอยู่ไทย
เคยไปอยู่ไทยนะอืมเพราะฉะนั้นอาหารนี่ต้องเลิศรสแน่ๆเลยฝีมือฝีมือเนี่ยประสบการณ์สิบกว่าปีแล้วเนาะ
แม่น
แล้วมาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างคะสนุกไหมชอบไหม
ก็ชอบแบบมัก มักแบบว่าธรรมชาติดี แบบอยู่แบบสบาย
อืม
เฮ็ดเวียกแบบ
ค่ะ
มีหมู่มีเวลามีหยังซี้
อ๋อแล้วแล้วเชฟลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าอันนี้อันนี้มันมันอร่อยเนี่ยมันมันอร่อยมันรสเด็ดเพราะอะไรเดี๋ยวชิมกันอืมอร่อยปกติมันจิ้มกับน้ำจิ้มอะไรอันเนี้ย
แซ่บบ่
อันนี้น้ำน้ำจิ้มอะไรจิ้มกับน้ำจิ้มอันไหน
น้ำ ปลาแดก
แจ่วปลาแดกเจ้า
จิ้มกับอันนี้เหรอหรือว่าอันนี้
เจ้า บ่ปลาแดก
ปลาแดก
แจ่วปลาแดก
อันนี้เหรอแจ่วปลาแดก
ไม่
บ่แม่น
เอาเมน
นั้น
ตัวนี้แจ่วปลาแดกเจ้า
ตัวนี้อ๋ออันนี้อันนี้คือจิ้มกับอันนี้เหรอ
แม่น
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยไม่เคยกิน
<laughs>
อืม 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 หอม หอมสมุนไพรแจ่วปลาแดกหอมสมุนไพรแล้วก็เวลาเคี้ยวมัน มันเป็นกระมันเป็นตะไคร้เนาะหอมสมุนไพรตะไคร้
เจ้าแม่นละเจ้า แล้วก็มีหัวข่าพร้อม
อืม มีข่าด้วยใช่ไหมอืม
เจ้าแม่นละ
แล้วอันนี้มันพิเศษ อันนี้คือน้ำอะไร
อันนี้มันเป็นพวกซุปพันปลาเจ้าแม่นละ
อันนี้ พันปลา ของเราของเรายอดช่วงเนี่ยมันเด็ดกว่าที่อื่นยังไง
ก็คือแบบอยู่นี่แบบเราเราจะเฮ็ดเองเลยอยู่ในนี่อยู่ในเรือนครัวเราเองเลย
อืมทำเองเลยใช่ไหมคะอืมไม่ได้ไปแบบ
เจ้าแม่นละ วัตถุก็เป็นวัตถุแบบธรรมชาติอิหยังเขาปลูกเองอิหยังเอง
ปลูกเองเลย
เจ้า
อืม ดีจังเลยแสดงว่าอาหารที่นี่ปลอดสารพิษใช่ไหมคะ
เจ้าแม่นละ
อืมงั้นต้องมากินยอดช่วง แล้วอันนี้มันมันกินกับ อันนี้กินกับอะไร
อันนี้มันกินกับน้ำจิ้มตัวนั้น
อ่าแล้ว
กินคอหมูแม่นละ
เรื่องคอหมูย่างใช่ไหม
เจ้า
แล้วหมูที่นี่มันพิเศษยังไงคะ
เป็นแบบหมู แบบหมูอารมณ์ดีแบบเลี้ยงแบบเลี้ยงเองอยู่ฟาร์มเพิ่นเลย
อ๋อหมูอารมณ์ดีเลี้ยงเองเลยแล้วก็ส่งมาที่นี่เลยใช่ไหมคะอืม
เจ้า เจ้าแม่นละ เลี้ยงจากฟาร์มเพิ่นเองเลย
อืมอร่อยมาก อันนี้ปิ้งนานไหม
ประมาณมุ่ง ยี่สิบห้านาทีถึงสามสิบ
ต่อห้าถึงสามสิบนาทีโอ้ถ้าคนมากินก็ต้องได้รอนิดนึงเนาะแต่ว่าเราไม่ใช่แบบปิ้งไว้รอแล้วก็
แม่น บ่แบบเราปิ้งปิ้งใหม่ๆเลยแม่น
ปิ้งสดๆเลยปิ้งใหม่ๆไม่ใช่แบบปิ้งรอแล้วพอคนมาถึงมาอุ่นให้กินใช่ไหม
เจ้า
เป็นปิ้งแบบต้องใช้เวลาหน่อยนึงใช่ไหมอืมไม่น่าล่ะ
แม่นแม่น
ได้รอนานนิดนึงอืมแล้วตอนนี้มันพิเศษยังไงคะหมูเยอรมันเนี่ย อืม
ปกติขาหมูเยขาหมูเยอรมันนี่คันร้านธรรมดาจะจะบ่มีเนาะ
อืมอืม
มันต้องกินอยู่นำตามโรงแรมแบบห้าดาวอิหยังที่จะมีกิน
อืม
แต่ว่าทางร้านเรามี
อืม อืม
ขาหมูเยอรมันมี มีกิน สั่งกินได้เลยเนาะ
อืม อืม
ปกติร้านธรรมดาจะบ่มีขาหมูเยอรมัน
ร้านธรรมดาไม่มีขายใช่ใช่
แม่นแม่น
เพราะว่าอาจารย์ไปกินที่ต้องไปกินที่อ่าลาวพลาซ่าหรือไม่ก็ดอนจันพาเลท
แม่นระดับโรงแรมห้าดาวจึงมี
อืมใช่แต่มาที่ยอดช่วงแล้วเราได้กินขาหมูเยอรมัน อร่อยมากเลยอะกรอบนอกนุ่มในเนาะ
แม่น
อืมสุดยอดเลย อืมใช้ได้นะคะอร่อยมากอันนี้พันปลานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองกินส้มตำ อืมดูกุ้งกุ้งสดไหมคะเนี่ยขอกันดูนะ อืม รสแซ่บมากอ่ะกุ้งสดมากเลย อันนี้เรามีเทคนิคในการตำยังไงคะให้มันอร่อย ให้กุ้งมันสดเนี่ย
กุ้งมันกุ้งมันจะสดแบบก่อนจะตำเขาเจ้าจะสมมุติว่าตำกุ้งสดเนาะก็ต้องเอาแช่แช่น้ำโซดาก่อน
อืม แช่น้ำโซดาก่อนอ๋อเนื้อมันเพราะว่าเนื้อมันเด้งเด้งเนี่ยเวลาเคี้ยวมันจะหนึบหนึบเด้ง
เจ้า แม่นละ แม่น เราต้องเอากุ้งไปแช่น้ำปลาแช่อั่นโซดา
อืม แช่โซดาก่อนใช่ไหมคะมันจะสดแล้วมันจะกรอบมันอย่างเงี้ยอืม
แม่น แม่น
ปลาหมึกก็รสชาติแซ่บมาก อืม อืมรู้สึกอาหารทะเลที่นี่สดนะ อันนี้อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหมคะเดี๋ยวลองชิม
แม่นละ
อืม อืม ทำไมถึงถึงอยากจะทำให้ที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยว
เพราะว่าอยู่ป่า เอ่อ อยู่บ้านเราเรื่องท่องเที่ยวนี่มันก็บ่หลายปานใดเนาะ แล้วก็ส่วนหลายชุมชนเขาเจ้าก็มักมา
ค่ะ
อั่น แบบธรรมชาติมีเป็นน้ำแล้วก็เป็นตูบเป็นเต็นท์แล้วแบบว่า
อืม
อั่น
อืม
หม้องอื่นก็มีแต่ว่าเราก็อยากเห็นหม้องที่ว่ามันดีกว่าหม้องอื่นซี้ซะ แต่ว่า
อืม
เรื่องธรรมชาตินี่มันก็โอเค แล้วอากาศก็เย็นดี
ค่ะ อืม ใช่ ที่นี่สวยมากเลย เนาะ
แม่น ตอนตอนแลงมันจะมีนกบินแล้วก็มี
อืม อืม เพราะว่าอาจารย์เห็นจะมีคล้ายๆนกเป็ดน้ำ
แม่น
นะคะที่นี่เขาเรียกนกอะไรคะ
นก นกยางเหรอ
อ่านกยางใช่เอานกยางสีขาวๆเนาะเห็นเป็นหมื่นตัวเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นเช้ามาดูกันแต่เช้าเพราะเห็นว่ามันจะบินออกไปหากินใช่ไหมอ่า
นกยางนกยาง เจ้า
นอกนอกจากมีนกความงามแล้วที่นี่ยังเป็นเกาะอีกอ่าในในอนาคตเนี่ยอยากจะทำอะไรอีกมากกว่านี้ไหมคะในในที่ท่องเที่ยวที่ยอดทรงแดนเนรมิตที่ณปัจจุบันเรามีเต็นท์ใช่ไหมคะให้พัก
แม่นล่ะ มีเต็นท์
อ่าแล้วแล้วก็มีร้านอาหาร
ร้านอาหาร
อ่าแล้วอนาคตอยากจะทำที่อยากคิดว่าอยากจะทำมีอะไรอีกคะ
วิสัยทัศน์แผนในอนาคตอยากสร้างสถานที่นี้ อ่า ให้เป็นรีสอร์ท บ่อนพักผ่อน รูปแบบเข้ากับธรรมชาติ ย่างป่า ขี่รถถีบ จัดสวนเป็นเดินเล่นให้เด็กน้อย แล้วก็กิจกรรมทางน้ำ เรือถีบ ตึกปา แข่งเรือ เจ็ตสกี และอื่นอื่นเจ้า
วันนี้นะคะศูนย์พัฒนาต้นกล้าธุรกิจของเรานะคะ Laos SME Center เรามีเขาเรียกว่าเรา นำเสนอนะคะรูปแบบของการทำธุรกิจของผู้ประกอบการใหม่นะคะวันนี้ก็เชื่อมั่นว่าคุณนีนะคะซึ่งเป็นผู้ประกอบการใหม่ของเราแล้วก็อนาคตเนี่ยนะคะคิดว่าก็จะค่อยๆเติบโตไปนะคะเพราะฉะนั้นแนวแนวคิดเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ย
เจ้า
หลักๆเราเราคิดว่าเราได้มาจากอะไรคอนเซ็ปต์ของเราตรงนี้ค่ะเราเรามีมีมีแรงบันดาลใจอะไรนะคะที่อยากจะทำธุรกิจตรงนี้
อ๋อ ก็มีแม่ แม่ย่า
แม่ย่าใช่ไหมคะ
แม่ย่า
อืม
แล้วก็แฟน <chuckles>
แฟนใช่ไหม
แฟนแล้วก็มีลูกแหน่ เพราะว่าลูก
อ๋อ
ลูกชายเพิ่นก็มี อ่า ลูกชาย แต่ว่าส่วนหลายลูกชายจะแนะนำหลายกว่าหมู่แบบว่า
อืม
เพราะว่าเขาเจ้ามักท่องเที่ยว แบบไปหั้นไปนี่
ค่ะ
เขาเจ้าจะเห็นประสบการณ์แล้วเขาเจ้าก็มาบอก อันนั้นอันนี้ว่าอันนั้นเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซี้นะ
อืม
แล้วก็
ค่ะเรียกว่าเราเราอยากสานต่อเพื่อให้คนรุ่นใหม่เนาะ
แม่น เจ้า
ให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเป็นผู้ประกอบการมือใหม่ ใช่ไหมคะ
แม่นล่ะ
เสียดายวันนี้ลูกชายไม่ได้มาด้วยนะคะ
<chuckles> แม่น
อันนี้ลูกชายติดภารกิจเลยไม่ได้มาด้วยลูกชายอายุเท่าไหร่คะ
เอ่อ ซาวปี
เก้าปีเห็นไหมมีไอเดียอันนี้เป็นไอเดียของลูกชายหรือเปล่าคะเนี่ย
<chuckles> เจ้า แม่นล่ะ
อ๋อเห็นไหมคะว่าเป็น
มีลูกชาย
ต้นกล้าธุรกิจของเราเริ่มเติบโตละ
<chuckles>
เริ่มถ่ายทอดแล้วก็น่าเป็นที่น่ายินดีมากเลยนะคะ ที่เราเห็นผู้ประกอบการหญิงนะคะที่ที่มีความสามารถนะคะที่สามารถที่จะสร้างธุรกิจที่เป็นของครอบครัว แล้วก็เป็นของธุรกิจที่มีผู้หญิงเป็นเจ้าของแรงบันดาลใจคือคุณย่าใช่ไหมคะ
แม่น
แม่ย่านะ
แม่ย่า <chuckles>
แม่ย่าที่เป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว
เจ้า
ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ก็เลยมาสานต่อให้ลูกสะใภ้
<chuckles>
นะคะเป็นผู้ดำเนินต่ออืม
เต็นท์ใหญ่สุด แต่จะมีเต็นท์กลาง เต็นท์ เต็นท์กลาง เต็นท์น้อย
อืม
เจ้า
อ๋ออันนี้เต็นท์
เต็นท์ เต็นท์ใหญ่คือกัน เต็นท์ใหญ่
อ่ะขอดูข้างในหน่อยได้ไหม
เจ้า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
เจ้า
ว่าข้างในเต็นท์เนี่ยจะสวยแค่ไหนอ่าเรามาดูกันนะคะอึ๊บอุ้ยเดี๋ยวมียุงเข้า
นะ แมงไม้ <chuckles>
มีมีมียุงต้องป้องกันยุงนิดนึงโอ้สวยนะเนี่ยเห็นไหมโอเคโอ้น่ารักมากเลยอืมเหมาะกับครอบครัวนะคะเนี่ย
แมงไม้หลาย อือ <chuckles> แม่นล่ะ
เหมาะกับครอบครัวกับอ่าหนุ่มสาวที่จะเข้ามาเป็นคู่รักกัน
ได้ ต่อเสื่ออีกก็ได้เดะ คันแต่อันนั้นเนาะ มาเป็นแก๊งเป็นหมู่เป็นกลุ่มแม่นล่ะ
เออมาเป็นกลุ่มเพื่อนๆหลายคนอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อได้อีกสวยสวยมากเลยเป็นเป็นแบบนี้ทุกเต็นท์ไหมคะเนี่ย
ต่อเอาเสื่อ แม่นล่ะ
อืมนะคะบรรยากาศมัน
แม่น
เป็นสงบแล้วก็มุมนี้เป็นสามารถย่างบาร์บีคิวได้เดี๋ยวคืนนี้เราจะมากินบาร์บีคิวกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะนอนดูดาวเห็นไหมพระจันทร์เริ่มขึ้นละ
แม่นล่ะ <chuckles> เจ้า แม่นล่ะ กลางคืนก็ดาวน้อยน้อยหลาย
เดี๋ยวเราจะมา เออมามาดูดาวกันโอกาสที่เราจะดูดาวในเมืองมันไม่มีเนาะ
หลาย แม่น
ต้องออกมาที่อย่างเงี้ยค่อยมาดูดาวกันได้
เจ้า
อืมนะคะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้าจะสวยงามกว่านี้ต้องมาเป็นคู่
<chuckles> แม่น <chuckles> ต้องมาเป็นแก๊งเป็นกลุ่ม
<laughs> มาเป็นมาเป็นคู่รักมาเป็นครอบครัวก็ได้นะคะเด็กๆคงจะชอบเลยบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวต้องขอขอบคุณทางทีมงานของยอดช่วงแดนเนรมิตนะคะที่ให้โอกาสทางทีมงานของอาจารย์หน่อยได้มาสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับธุรกิจของที่นี่แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะมาพักผ่อนในเกาะอาจารย์เนี่ยอยากจะขอเรียกว่าเป็นเกาะสวรรค์ได้ไหม
<chuckles>
<laughs> เกาะยอดช่วงแดนเนรมิตซึ่งมันมันคุ้มค่ามากเลยนะคะกับที่นี่ที่ให้มีโอกาสที่ทำให้เราได้พักหนึ่งคืนเราได้บรรยากาศทั้งการนอนอยู่บนเกาะส่วนตัวมีเต็นท์ที่สวยงามให้เรานะคะแล้วก็มีอาหารเช้าอาหารเย็นบาร์บีคิวแล้วก็อาหารเช้าที่เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวปิ้งนะคะแล้วก็มีพวกน้ำพริกมีข้าวต้มมันเผือกปิ้งอะไรเงี้ยนะเป็นสิ่งที่ที่ธรรมชาติแล้วก็เป็นอาหารพื้นบ้านที่ที่มันดูเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาจริงๆงั้นเดี๋ยวอยากขอบคุณนะคะสำหรับทางทีมงานของยอดช่วงแดนเนรมิตนะคะแล้วมีมีอะไรที่อยากจะโปรโมทหรือว่าแนะนำให้กับลูกเพจของเราได้รู้จักบ้างไหมคะให้กับทีมให้กับรายการของเรานะคะเผื่ออยากแนะนำค่ะ
เชิญเด้อ พวกเรายินดีต้อนรับ
ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์เนาะเกี่ยวกับอ่าเกาะหรือว่าดอนนะที่ว่าของพวกเราที่แบบเป็นดอนของส่วนตัวของเราเลยเจ้า
แล้วก็ อ่าปีใหม่นี้บ่ฮู้สิไปไสมาเที่ยวยอดซวงแดนเนรมิตแล้วก็นอนเข้าดาวอยู่ที่เกาะอยู่ที่ดอนของพวกเฮาเด้อบรรยากาศงามหลายเจ้า